มา หน่อไม้ดอง เอ้ยผักกาดดอง น้ำพริกปลาทู เอออันนี้ น้ำพริกวัด มีแต่ผักวันนี้ อันนี้ แกงส้ม แล้วก็ข้าว ไข่เจียว หน้าหนาวนี้ต้องกินผักดองจะแซ่บมาก ใช้มือนะจับผักดอง อืม น้ำพริกเติมเข้าไป อืม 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 อร่อย น้ำพริกสักหน่อย อืม อืม คืออากาศหนาวมาก เช้านี้มาสิบสององศา โอ้ยแทบแข็ง หนาวจริงๆ หนาวมากเลย เช้าใส่เสื้อไปสองตัว เสื้อแขนยาวนะ เสื้อกันหนาวนี่ถอดแล้วตัวหนึ่ง ตอนสายนี่อากาศเริ่มอุ่นขึ้น แต่ถ้าหนาวอีกสามวันสี่วันห้าวันก็น่าจะชินแล้วล่ะ น่าจะไม่หนาวเท่าไหร่ ร่างกายมันน่าจะปรับได้ อืม หน้าหนาวกินผักดองอร่อยนะ อร่อยมากเลยอ่ะ มีใครชอบผักดองเหมือนกันไหม อืม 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 <laughs> เสียงเขาซ่อมแซมต่อเติมบ้าน โอ้ อืม ผักดอง กินกับน้ำพริกวัดอร่อยนะ เปรี้ยวๆกรอบๆยังไม่เผ็ดเผ็ดเผ็ดๆนัวๆมาลองแกงส้มกันหน่อย อืม อืม แกงส้มอร่อย ซื้อซื้อมานะไม่ได้ทำเอง ซื้อมาแล้วก็ เอามาอุ่นเพิ่ม ให้มันเปื่อยให้ผักมันเปื่อยจะได้กินง่ายๆอร่อยมากเลย อืมเสียง เสียงดังจริงๆอืม มาเด้อผักดองกินผักดองเด้อ ผักดองใส่น้ำพริกวัด น้ำพริกวัดหรือน้ำพริกปลาผงปลาป่นนั่นแหละอันเดียวกันน่ะ อืม อืม นัวอร่อย แต่คนเขามีอะไรจะกินเขาบอกไม่รู้จะกินอะไร เองไม่มีจะกินเองบอก มีกินเท่านี้ก็ดีแล้วจ้าเนาะ อย่าไปยึดติดอะไรมากมายกินไปมีอะไรก็กินจ้ะ มีน้อยก็กินน้อยมีมากก็กินมากว่ากันไปเลย ทำยังไงได้ล่ะเนาะ <laughs> ต้องยอมรับ ยอมรับความเป็นจริงแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะ อืม อืม ที่เราตื่นมาตีห้า ลุกขึ้นมาหุงข้าวแกเอ้ยยังหนาว เท้าเข่าในมือแข็งแล้วเนี่ยน่ะเปิดน้ำในก๊อกเนี่ยมือเย็นมือแข็งแล้วเนี่ย ไม่ไหวเลยเด้หนาว แล้วว่าทำไมต้องลุกตีห้าเราโอ้ไม่ลุกขึ้นมาหุงข้าวเด็กน้อยไปโรงเรียนคนเฒ่าอีกแล้ว หกโมงก็ต้องได้กินข้าวเลยเด้ เอ็งไม่ลุกขึ้นมาทำแล้วใครจะทำหรอเนาะ เด็กน้อยจะได้ไปโรงเรียนนี้ก็ต้องทำเลย ถามว่าหนาวไหมหนาว เดี๋ยวก็ชิน สามสี่วันเดี๋ยวก็ชินหรอกไม่เป็นไร อืม อืมอืม ลมมายังเย็นอยู่เลย เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปสอยผักสะเดา สะเดาขมนะ นาแกจะมาตากแห้ง ตากแห้งเอาไปต้มเป็นชา แล้วเป็นยา ช่วยระบาย ก็กินสะเดาขมๆเลยกินน้ำพริกกินได้อะไรแบบเนี้ย เคี่ยวไม่ไหวแล้วฟันไม่มีกันแล้วเนาะ แต่เก็บสะเดามันเป็นยา ตากสามสี่แดดก็น่าจะแห้งดอก ดีพอกลางคืนหนาวแล้วกลางวันมันยังพอมีแดด มันก็ยังพออุ่นๆ ถ้าหนาวแล้วไม่มีแดดไม่มีแต่ลมนี่เอ้ยครับ หนาวสั่นตัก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 เลยเด็ก อืม แกงส้ม เมนูมิตรพักเดี๋ยวนี้ แกงส้มกับมิตรพัก ต้องต้มให้เปื่อยจะได้เคี้ยวง่ายกินง่าย อืม อืม อร่อย อืม ตอนนี้เก้าโมงแล้วแดดยังไม่ออกอะไรเนี่ยมีแค่นี้แดดลำไร เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะมีงานประจำปีคงจะหนาวเนาะ ช่วงหน้าหนาวนี่ชอบมีงานเทศกาลงานอะไรต่างๆเลย งานประจำปีเรื่องงานวัดเรื่องงานแถวบ้านเรื่องงานแต่งงานบวชเรื่องเต็มไปหมด อุ้ยถ้าบวชพระนะตอนนี้สงสารพระใหม่เนาะคงจะหนาว อืม แต่ยังไม่ได้กินข้าวกับมาเด้อกินข้าวในกันเด้อ อืม อืม ยังกรอบเนี่ยผักกาดผักกาดดองเลย อืม กรอบ เป็นดองมันเป็นนอกเป็นซื้อเขาเอา สิบบาทเลยเต็มจานนี่แหละ ช่วยๆกันไปเถอะเนาะ แต่ทำถ้าทำกินเองหมด คนที่ปลูกขายคนที่ทำขายเขาคนมีมันมีคนซื้อเดี๋ยว อืม อืมไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาพบกันใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า อืม